ดูแล้วก่อน ไล่ว่า เธอยังแปรงฟันอยู่เหรอเปล่า นะเปล่าดิยังแปรงฟันอยู่เหรอไม่อาบน้ำเหรอ
ทำได้เหรอ คุณคะ มันใส่กางเกงไม่ได้ ไม่ว่าถอดนี้ไม่อยู่ ไม่
หนาวอะไรไม่เลย เออเอ็มทาไปแล้วเมื่อคืนดีขึ้น แต่ก็เกาก้นทั้งคืนเลยจ้า
มันใส่กางเกงไม่ได้ มันทำมันไม่ได้ มันใส่กางเกงไม่ได้
ฝันทุกคืนเลยอ่ะ ฝันว่าแบบแอบใช้โทรศัพท์กลัวเขาจับได้
เหนื่อยเลย
ประสาทอะประสาท
หนีทั้งคืนเลย
คือเหนื่อยมากแบบเอาโทรศัพท์ใช่ไหมเก็บแล้วก็วิ่งลงมาเนี่ยไลน์ในห้องน้ำไลน์อะไรเสร็จ ขึ้นไปไลน์ที่มาโหยก็ประสาทจะเสีย ก็ตื่นเต้นมากอะ
เหนื่อยเลย
เออ ไม่เข้าใจตัวเอง สงสัยคิดถึงไลน์จ้ะ ก่อนเดี๋ยว พูดแล้วโดนว่า แล้วตื่นมามีแบบวิตกจริตด้วยนะเฮ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนไม่มี ก็เลยไม่รู้ว่าแบบฝันแบบ เหนื่อยอะแล้วแบบแล้วพี่เขาก็แบบเอมแบบเหมือนแบบโดนเรียกอะเราก็แบบเอาแล้วไงโดนละโดนออกจากรายการแน่ๆโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เข้ามาอย่างเงี้ย ไม่โดนที
ไม่เอาที
ไม่โดนไม่โดนข้างไหนก็เรียกไปคุยเรื่อง เพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออโล่งใจ เครียด แล้วมีแบบคือ ไลน์หาคนแบบคนที่เราชอบอะไลน์ไปปุ๊บไม่เข้าใจเราอีกทำไมเธอไม่ไลน์มาเธออยู่บ้าน AF มันก็ไลน์ได้แล้วก็แบบไม่ได้เธอก็มาเข้าห้องน้ำไม่ปล่อยเสียอะไรเงี้ยโห เครียด เครียดเลย
มีแฟนความนานจังวะ
เออ เฮ้ย ผมก็แห้งเนี่ย
เรา ต่อเล่นเกมที่คนมันจะได้
เห็นลูกเก่งคนแล้วอิจฉา
ไม่รู้ใส่กางเกงเนี้ยจริงจัง หนูเป็นตอนนี้หนูไม่ได้เรื่องฟิตแล้วไม่ได้ติดกระโดง ก็มันแน่น
เอาไม่ติดเหรอ
เออไม่ทำงานแล้วมันแน่นปึ้งมากแล้วพอหนูย่อปุ๊บนะไอ้รอยขาตรงเข่าหนูก็แควก ก็ใช่เนี่ย ไม่ไหวแล้วแน่นจริง
รีบช่วยน้ำเถอะ
อืม